Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30% มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย มันจะมาบวกกันข้างบนก่อนไปไหมไม่ไปก็ถอยนะ มันมีดึงจะไปไหมหรอ
เราไม่น่าไหวเนี่ย ที่มันดึงเสร็จมันก็โถม
ถ้าดึงไม่โดนสักอย่างเราก็ชนะ
อ่ะอยากไปก็ไป
มันมาแล้ว ฉันหว่านในนี้ให้ นี่ไงดึงไม่โดนแล้ว
ว้าย
อย่าไปกลัวมัน สู้มัน สู้มัน อากาลิโหดจะตาย สู้มัน กระชากมัน ออกมาเจ๊ออกมา
ชักเลย
ออกมา ออกมาเจ๊ แกจะไปไหน บนหรือล่างเยส สานจี
เดี๋ยวไปล่างดีกว่า ไปล่าง
ไปจะไปข้างล่าง
โอ้
ว้าย
<laughs> ไม่ตาย ไม่ตายวิ่งมา
ตายไหมนะ สู้ก็ได้นะ
ฉันจับให้เจ๊
อ่ะเป็นการแล้ว
ฉันจับให้เจ๊
จบ
ว้าว
ดูบนหน่อยดีว่าไม่ได้ไปแล้ว
โอ๊ยกูโดน นี่หลบค่ะ โอ๊ย ได้ไหม หนี
อ้าว
<laughs>
โลเด้งเหรอ เอาเรามันเด้ง
เดี๋ยว
ผมมีอีกในซะด้วย
ว่าสันนาช่วยด้วย
มาแล้ว มันไม่เอาพี่แจ็คมาเอาหนูอะ
อีบ้า มึงเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอข้างล่าง เดี๋ยวฉันจะเตียธนาคารข้างบนรอก่อน อุ้ยอะไร
มันเอาได้อีกว่ะ แฟนโดนดึงแฟนมารับดึง
อืม
มาสิอีพีบ้า
ใจเย็นเนาะ
ว่าเลือด ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย ไงน่ะ
<chuckles> โอ้โห
ไป รีบหาดูได้ไหม
มาแล้ว มาแล้ว เจ๊ฉันมาแล้ว ว้าย
โอ้โห
ก็ยิงตัวไม่เคยกลัวนะว่าจะไปตรงไหนตัวดี
ทำเป็นเล่นนะอีนรก
คือไม่เคยกลัวนะว่าจะเจอแบบไหนอ่ะคือยิงตายหมดอะค่ะ บอก แฟดมาช็อตทีก็ตายห่าหมดแล้วมั้ง
อะไร
อุ้ยอะไร
อีตุ๊ดโง่
อะไรอะ
พูดไม่จริง
อะไรวะนะ
มันแลกกันแล้วไงหนูเล่นแลกกันแล้วไง
จะตายเอานะอีนรก You are godlike. เก่งจริงเข้ามาค่ะเก่งจริงเข้ามาค่ะ เก่งจริงเข้ามาค่ะ เก่งจริงมึงเข้ามา
อุ้ยแตกเลยเหรอ ทีเดียวแตกเลยเหรอ่ะ
เก่งจริงเข้ามาค่ะ เก่งจริงเข้ามา
ดอกโอ้โห
เก่งจริงเข้ามาเก่งจริงเข้ามาเก่งจริงเข้ามา
อะไรวะเนี่ย
เก่งจริงเข้ามา
โอ้ยเกือบ
เก่งจริงเข้ามาค่ะ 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 อ้อ ตายละ ดีครับพระสวยดีค่ะ
อะไร อุ้ยไม่ไหวว่ะเดี๋ยวคุณการช่วยก็ได้
ทำเป็นเล่นนะอีสัตว์
อติไปแล้วนี่ เฮ้ยแตกไปแล้วนี่
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะจบค่ะ ซีซี เลิศเลย
จะจบไวมาก
นี่ฟอร์ตีไวจังมัน buff ทุกอย่าง buff ตีเร็ว buff อะไรทุกอย่าง
พูดไว
โอ้ยรำคาญโว้ย ไม่ได้ว่ะ
อะ อะไรกันคะสุ
ตัวกูไม่ไหวนะ
โอ้ โอ้โห
รำคาญ skill หนึ่งฟิเวอร์อะ
ใครจะไปโดนกันคะนี่กูอยู่คนเดียวนะยังไม่ตายเลยนะ อียีนี่จะมาได้ยังเวลก็6แล้ว
ไม่เอาแล้วมั้งมังกร
คือ ไม่เอา object อะไรเลย
โอ้ยรำคาญว่ะ
เออสักที ไม่ไหวเคลียร์ไม่ไหวก็ ไหมมาเรียนคนเดียวไหม
ก็ได้มา
ไหวไหมเนาะ ไหวไหมเนาะ
โอ้
โอ้
ก็บอกแล้วมันเคลียร์คลิปไม่ได้
หนูก็เคลียร์ไม่ได้หนูไปในรายการหนูก็เคลียร์ไม่ได้
อ่ะไปมังกรนี่แหละบวกกันแน่ เล่ามาซี่สู่รออะไรกัน
เฮ้ยใครมา มันอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันอะไรอ่ะ มันเป็นมั่นในอินรก
มีคนมาตรงนี้
ช่วยกันฮิว
มันเข้าอะไรขนาดนั้นน่ะคือ
อะไรเหรอ
สู่ทำอะไรกัน
ไม่มีอะไรเลย
ไหวหรอ
ไม่หนูจะไม่เข้าก่อน
เอามังกรอีอยู่ไหน
ตายแล้ว
ที่ตาย
เป็นไง
ว้าว
ที่เดียว โอเค
เอามังกรไปเอามังกรตีมังกร มี control ไหม ปักในหลุม
เนี่ย
ยัดเลยมี skill อะไรยัดเลย ให้มาสเตอร์ยีมา ใครทำอะไรเมื่อกี้ ตีนี้ต่อสิเวนนรก
ไปเอาอยู่แหละ
เอา
มาขนาดนี้แล้วจะหลุดได้เหรอ
เฮ้ย ออกมา
ไปนะ
อุ้ย
ยิงกูอยู่ยาก
ยิงโดดหลบยิง
ยิงกูอยู่ยาก
ฉันจัดการบนเองดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยจัดการเอง จบแล้วอี ไม่หยุดไม่หยุดกูขอร้องละให้มึงหยุดออกมา อีบ้านี่ คิดว่ากูเล่นไม่เป็นเหรอ มาเอาบนหน่อยไปไหนล่ะ เดี๋ยวกูโดนอีไพ่มาเย็ดมาช่วยหน่อย
โดดมาละ
เป็นไงล่ะ จะมาใครอยู่นี่
อะไรอะ
ไอ ทำอะไรอ่ะ
ดันไปเลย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  เดี๋ยวฉันจัดการเคลียร์คลิปตรงกลางให้ดันไปเลย
ว้ายพี่แจ๊ค นี่
ยังไม่มีสัญญาเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ การบ้านไปการบ้านไปยังการได้อยู่ ซิลเวอร์อยู่ข้างตรงกลางควินอยู่ตรงนี้ ตายนะนะ
ข้างหลัง
กูว่าละ สับ จบมานี่มะ ทำอะไรกูบอกแล้วว่าอย่าไปบ้าจี้ตามมัน ฉันบอกแล้วว่าแกอย่าไปบ้าจี้ตามมัน มาตเยีย กูเต็มที่ละ การบ้านให้สูได้เท่านี้แหละถ้าสูจะไปตามอีมาสเตอร์ใหญ่แบบ อะไรไม่รู้นั่นน่ะ
เฮ้ย
สู้ได้ทำไมจะสู้ไม่ได้ล่ะ
ดันนะ
ดันเลยระวังตัวด้วย
ไม่สนละ ซิว่ามา
ไหวไหม เออ ฉันมาแล้ว
เฮ้ยเป็นหนึ่งคือพายุทุกคน
ขึ้นไปตีบ้านอีสัตว์
เอาสิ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 
อ๋ออีดอกควายโง่มากตีต่อตีต่อไม่ต้องสนใจ
เกือบขิด
ไม่ต้องกลัวกูสู้อีนี่ได้มาสิ
แทงให้หน่อยแทงให้หน่อยเออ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 
เออเออ
เอาสิมึงกูตีสองคนนะ
มาสิ
วางใส่ตีน
เอามาสิ
อะไรอ่ะ
สูงมาก
จริงปะจริงปะจริงปะ
มึงตีกูสิ
นะ
อย่ามั่นกับกูนะ
เวทฉ่ำมากคือ
ไปกูก่ออาลีเขาจะกินสวยเราก็ต้องเช็คเขาหน่อย
เอาตุ่มไปแล้วเหรอ
ใช่นี่ว้ายเขาไม่เข้าเขามีปลาตามทางเวอร์นี่ปลาทอง
ปลาบูปลาทอง
นี่ปลาทองวู้คือวิ่งนำหน้าเลิศเลย เกลีคอสิ
อะไรตายก่อนเลย
นี่ถ้ารีคอเขา
อยากแฟดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีโมดอีโมด
อ่า อาอีหมด
อีโมด
ถ้าเต้นเหรอ
นี้อีโมดอีโมดตบ ตบหี
อุ้ยใครมาว้า
อีโมดตบ อีโมดตบหีปลาทอง
เอาจุ๊บมั่วมานะ
เอาเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลยไม่ต้องกลัวจุ๊บเลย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 จุ๊บต่อจุ๊บต่อจุ๊บต่อไม่แสดงออกแล้วนะจุ๊บต่อจุ๊บต่อ
คือก็ไม่โดน นี่
ไปต่อ
คือ เล่นตินอ่ะ
ไว้ถึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เกือบไปละ กลับเร็วทุกคนเราได้ quest แล้ว ไว้ฟิตฟิต
ถ้าเล่นตินอ่ะ อุ้ยอะไรอะ
ฟิตสู้โสรกาไม่ได้โสรกาเข้ากลาง
ทำเนียนก็ได้นะ
ไปไหนวะสตาร์เดอร์
แอบอยู่แถวนี้แหละไม่ใช่นะ
ลา ลาแล้ว
ไม่เป็นไรได้คิว อ้าวไม่ได้ป้อมไม่ตีทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมเฮียล่ะอีนรก
ป้อมควายมากนี่ได้คิวแล้ว
มารับแล้วอย่าเพิ่งตายนะ
ตายไหม ตายไหมอ่ะ อุ้ยเลิศว่ะ
ไว้ปลาบูทอง
หนึ่งคือไกลเหลือเกิน
นี่สกิลบอล
กูลงไม่ได้เดี๋ยวมัน skill เสร็จกูอีเวน
โอเค
ไม่ต้องลงก็ได้ไม่ต้องลง
คือแกอยู่ไกลมากกูอยู่ไม่ได้
นี่
เดินห่าง
ไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งตอนกลับเป็น damage จริงใครเล่นอย่าเล่น damage
เดินหนีกูอยู่นั่น
เคมันอยู่ป่าเรา
อ้าว
ไปไกลเวอร์ นี่ กินเลิศ
buff skin ปะเนี่ยมึง buff ได้เหมือน skin ปะเนี่ย
อย่าเพิ่งสิ่งไม่ได้สิ่งไม่ได้สิ่งไม่ได้แป๊บนึง
คือมาตีบ้านเถอะ
อีเทนี่สร้างสารภูมิเก่งมากอะ วะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฮิวอยู่
กลัวอุ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วตายแน่โอ้โห
ถามยัดค่ากำแพงอ่ะอีดอก
ข้างล่าง2คน 3คนเลยค่ะ
เออ ดีที่มัน
ถ้าออกบอลสปาทีแรก ไทม์ไทม์ของอีอารีมันลดเกาะเวทเหมือนอีวลิน ไม่ใช่ทางนี้หรอ
ไม่ได้ลดเกาะแค่ได้รับความเสียหายเยอะขึ้น
อ๋อ เออ
จาก skill อาเรียหลังจากที่ติด charm คือเราต้องตีบ้านแล้วล่ะ เพราะถ้าไม่ตีบ้านแพ้แน่ ใช่
ไม่ฟิต
เดี๋ยวหวานให้เหยียบเข้าวัน
กำลังไปจ้า
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไร
อุ้ย
โดดเลย สู้ได้สู้ได้สู้ได้
สู้ได้สู้เลยสู้เลยสู้เลยได้อยู่แล้ว
ว้าว
มังกรมังกรเปิดมังกรเลยเปิดมังกรเลยแกไปเปิดมังกรหน่อยไป เพราะว่า damage มันไม่มี
กลัว
พี่เห็นเขา
อะไรไง
เกมมันมีสมัยนะ
ซับก่อน
เคมันยังมันเกิดแล้วนี่หว่าเราเรียกคนมาได้ไหมเราก็ฆ่ามันก่อน แต่ว่าให้แป๊บนึง มันจะสมัยทุกคนมาฆ่ามัน ว้ายสตันสวยมาก
วะ ได้สวย นี้อาริลำระบำ นี่
ไปอาลี
เลิศเลิศ
ว้าย ว้าย มาอุ้ยชามสวยมาก
มีตะปบมีตะ สวย ได้หนีเฮียเออตายสวย
นี่ นี่ skin ใหม่อ๋อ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 
นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกอยาก อยากกลัว
มันจะปาหิน
คือจะตายเอา
โอ้ยเหี้ย
ดีกว่า
ขอโทษเมื่อกี้เผลอลงนะ
กลางจะแตกแล้ว
อีกก็โดนแคนเซิลหรอไงวะ
ไม่พี่ก็เลยโดนอันนี้ไงซีซีพี่โดนแบบนี้ไป ข้างหลังวะ ว้าย
วะ
อุ้ยได้บ้านก่อนเลิศเลิศเลิศ
โอเค
โอ้3-4 คนข้างล่าง เอาคุณลงมาทำไม มีระฆังอยู่ค่ะเจ๊ ข้างหลังมีคนข้างหลังมีคนข้างหลังมีคน
อุ้ยฮิวระเบิดระเบ้อที่ดู
ฮิวเวอร์มากอะ
มากับคุณมามากับคุณมา
เธอใครเอาตายอ่ะ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
พีทมันกันคลิปเราอยู่ หิวอยู่หิวอยู่เจ๊หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่เอาสิ เอาหมีเข้าไปแทงเร็ว
กันหนูกันฟิตอยู่หนูกันฟิตอยู่หนูกันฟิตอยู่
มากับหนูได้มากับหนูมา
อุ้ย
ไหวไหมเขาเย็ดกันแล้ว ไว้สวยได้มังกรข้างหลังโดนแล้ว
แต่มันจะตายแล้ว
ช่วยด้วย
ทันเดินทันเดินทันเดิน
ก็บอกแล้วทิ้งป้อมนิดเดียวเราเละแน่
ตัวมาเนี่ยเนาะดูดิ
ตัวแดง
รีพอร์ตไปได้ไหมอะ
บาดมา
งงอะงูทันเดินอะ
No funny no funny
มีฮิวป้อมปะ
เดี๋ยวมันก็วิ่งมากัดบ้านอีก ต้องกันบ้านอีก
โคตรเทียเลยตัว
damage แรงเลยคน
เย็นนี้ก็ถึกเลยอยู่เป็นล้านปี
ว้าย เอาเกือบแล้ว โดนไล่ทุบค่ะ
หวด
โอเค
damage ไปไม่พอจริงอะ แต่อย่างที่ฉันบอกอะแหละถ้าเราชนะก็จะแปลกเลย
ไม่มีไฟเตอร์ด้วยแหละ ไม่มีคนยืนเลย